พระไตรปิฎกกัณฑ์ที่เก้าสิบเอ็ดคัมภีร์อังคุตตรนิกายเอกนิบาตว่าด้วยเรื่องพระนันทาเถรี ดำเนินเนื้อความในเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่าพระพุทธองค์ได้ทรง เทศนาไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระนันทาเถรี เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายที่เป็นสาวิกาของเราฝ่ายเจริญฌานดังนี้ ตามอรรถกถาแห่งอังคุตตรนิกายเอกนิบาตว่าพระนันทาเถรีนี้ ได้ถือปฏิสนธิในเรือนผู้มีตระกูลในเมืองหงสวดีครั้งพระปทุมุตตรจินสี ต่อมาภายหลังเมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาก็ได้เห็นองค์พระปทุมุตตรศาสดาทรงตั้งภิกษุณีองค์หนึ่งไว้ในตำแหน่งอันเลิศฝ่ายยินดียิ่งในฌาน จึงทำอธิการกุศลและปรารถนาตำแหน่งนั้น ต่อจากชาตินั้นมาก็ได้ท่องเที่ยวอยู่ในเทพพยดามนุษย์ตลอดกาลปวสานแล้วได้ถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางมหาประชาบดีโคตมี นะที่หลังพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายมีพระนามว่าพระนางนันทา ต่อมาภายหลังก็ได้พระนามว่าพระนางชนะปะทะกัลยาณีเพราะมีรูปสวยงามอย่างยิ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายตรัสรู้แล้วได้เสด็จมาสู่กรุงกบิลพัสโปรดให้พระนันทาและก็พระราหุลบรรพชาแล้วเสด็จไป เมื่อพระเจ้าสุทโธทนะมหาราชปรินิพพานแล้วพระนางนันทานั้นได้ทราบว่า พระมหาประชาบดีโคตมี และมารดาพระราหุลได้บรรพชาแล้วก็คิดว่าเมื่อบุคคลเหล่านี้บรรพชาแล้วเราอยู่ไปก็จะมีประโยชน์อันใดจึงได้ไปบรรพชากับพระมหาประชาบดี ซึ่งเป็นพระมารดา นับแต่บรรพชาแล้วก็ไม่ได้ไปเฝ้าพระศาสดาด้วยคิดว่า องค์พระศาสดาทรงติเตียนรูปกายเมื่อถึงวาระไปรับโอวาท ก็สั่งให้พระภิกษุณีองค์อื่นไปรับโอวาทมาแทนตนองค์พระทศพลทรงทราบว่า นางนันทามัวเมาในรูปกายจึงตรัสสั่งว่า ภิกษุณีทั้งหลายใช้ให้ผู้อื่นมารับโอวาทของตนไปแทนตนไม่ได้ ต่อนนั้นมานางนันทาซึ่งเพิ่มชื่ออีกว่านางรูปนันทา ก็จำเป็นต้องไปรับโอวาท ฝ่ายองค์พระศาสดาได้ทรงเนรมิตให้เป็นหญิงคนหนึ่งถือพัดใบตาลทำเป็นเหมือนพัดพระองค์อยู่ข้างหลัง เพื่อให้ถูกนิสัยของนางรูปนันทา นางรูปนันทาได้เห็นแล้วจึงคิดว่าเราหลงเข้าใจผิดเสียแล้วเราไม่ได้มาเฝ้าองค์พระศาสดาเพราะเข้าใจว่าพระองค์ทรงติเตียนรูปกายก็หญิงทั้งหลายซึ่งสวยงามถึงอย่างนี้ยังยืนพัดอยู่ในที่องค์พระศาสดารูปกายของเราไม่เท่าเสี้ยวที่สิบหกของหญิงนี้เลย นางรูปนันทาได้ยืนเพ่งดูหญิงนั้นอยู่ด้วยคิดอย่างนี้ ในลำดับนั้นองค์พระศาสดาจึงได้ทรงบันดาลให้หญิงนั้นกลายเป็นคนแก่คนเจ็บคนตายเป็นลำดับไป ดังที่มีมาแล้วในอรรถกถาแห่งพระธรรมบทโน้น นางรูปนันทาก็ได้เห็นความสิ้นความเสื่อมในรูปกายแล้วก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ เรื่องนี้ในตอนนี้เหมือนกับเรื่องของนางเขมาเถรีเพราะฉะนั้นจึงไม่ได้กล่าวไว้โดยพิสดาร จำเดิมแต่นั้นมานางรูปนันทาก็ได้รับธุระในระหว่างแห่งผู้ยินดียิ่งในฌานทั้งหลาย ต่อมาภายหลังเมื่อองค์พระศาสดาคราวนั่งณพระเชตวันทรงตั้งภิกษุทั้งหลาย ไว้ในตำแหน่งนั้นๆตามลำดับก็ได้ตั้งพระเถรีองค์นี้ ไว้ในตำแหน่งอันเลิศฝ่ายยินดีในฌานสิ้นเรื่องพระเถรีองค์นี้ ในอรรถกถาแห่งอังคุตตรนิกายเอกนิบาตเพียงเท่านี้ ต่อไปนี้เป็นเนื้อความในอรรถกถาแห่งเถรีคาถาว่าพระนันทาเถรี องค์อรหันต์ได้กล่าวไว้ว่าพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สำเร็จธรรมทั้งปวง ผู้เป็นนายกของโลกได้เกิดขึ้นในกัปที่แสนนับถอยหลังจากกัปนี้ลงไป พระปทุมุตตระพุทธเจ้านั้นได้เป็นผู้ประทานโอวาทเป็นผู้ให้รู้เป็นผู้ให้สัตว์ทั้งปวงข้ามไปเป็นผู้ฉลาดในเทศนา ได้โปรดให้ประชุมชนเป็นอันมากข้ามโลกสงสาร พระปทุมุตตระพุทธเจ้าผู้ทรงอนุเคราะห์ผู้ประกอบด้วยกรุณาผู้ทรงแสวงหาประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวงได้กระทำให้เดรัจฉีทั้งปวงซึ่งมาถึงตั้งอยู่ในศีลห้าศาสนาขององค์พระปทุมุตตระศาสดา ได้ว่างเปล่าจากพวกเดรัจฉีด้วยอาการอย่างนี้ ได้เต็มไปด้วยพระอรหันต์ทั้งหลายผู้ชำนิชำนาญผู้คงที่ องค์พระมหามุนีพระองค์นั้นมีพระกายสูงห้าสิบแปดศอกมีพระรัศมีดังสีทองคำ มีพระลักษณะประเสริฐสามสิบสองประการพระชนมายุของพระมหามุนีพระองค์นั้นมีกำหนดได้แสนปีพระองค์ซึ่งทรงพระชนมายุยืนนานดังนั้น ก็ได้ทรงโปรดสัตว์โลกให้ข้ามโลกได้เป็นอันมากในคราวนั้น เราได้เกิดในตระกูลเศรษฐีซึ่งรุ่งเรืองด้วยแก้วต่างๆเพียบพร้อมด้วยความสุขเป็นอันมาก เราได้ไปเฝ้าพระมหาวีระเจ้าได้ฟังพระธรรมเทศนาซึ่งเป็นธรรมที่ไม่รู้จักตายเป็นธรรมที่ให้เกิดความยินดียิ่งเป็นธรรมที่ให้รู้จักประโยชน์อย่างเยี่ยมครั้นเราได้ฟังธรรมแล้วก็นิมนต์พระพุทธองค์พร้อมทั้งพระภิกษุสงฆ์ไปเสวยอาหารที่บ้านของเราในวันรุ่งช่วงเช้าเราได้ถวายมหาทานด้วยความเลื่อมใสครั้นแล้วเราได้กราบลงแล้วก็ปรารถนาซึ่งตำแหน่งเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในฝ่ายผู้ยินดีในฌาน ตรงนี้น่าจะเติมคำว่าเป็นภิกษุณีนะ เพราะว่าเรื่องนี้ได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องของพระนางภิกษุณีในพระไตรปิฎกอย่างนั้นก็ให้เราเข้าใจเช่นนั้นนะ องค์พระศาสดาจารย์ผู้ฝึกฝนซึ่งผู้ที่ยังไม่ได้รับการฝึกฝนผู้ที่เป็นที่พึ่งของโลก นะผู้งดงามกว่านรชนก็ได้ทรงพยากรณ์ไว้ว่าเธอจักสำเร็จดังปรารถนาในกับที่แสนข้างหน้า จะมีองค์พระศาสดาทรงพระนามว่าพระโคดมเกิดขึ้นในโลกเธอจักได้เป็นธรรมทายิกาของพระโคดมจักได้เป็นโอรสของพระโคดมโดยทางธรรมจักได้เป็นสาวิกาของพระโคดม ดังได้ชื่อว่านันทา เราได้ฟังพระพุทธพยากรณ์แล้วก็เกิดความผ่องแผ้วยินดีได้บำรุงองค์พระจินสีด้วยปัจจัยสี่ อยู่จนตลอดชีวิตด้วยการกระทำดีอันนั้นและด้วยการตั้งใจดีทั้งหลายของเรา เวลาเราละอัตภาพมนุษย์แล้วก็ได้ไปสู่ดาวดึงส์สวรรค์ จุติจากดาวดึงส์สวรรค์ก็ได้ขึ้นไปเกิดในชั้นยามาชั้นดุสิตเป็นลำดับต่อไป เวลาเราจุติจากสวรรค์ลงมาเกิดเป็นมนุษย์นะก็ได้เป็นพระมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิทั้งหลาย แล้วได้เป็นมเหสีของพระราชาทั้งหลายในประเทศนั้นๆเราได้เสวยสมบัติอยู่ในเทพยดามนุษย์ มีความสุขในทั้งที่ ที่ทั้งปวงล่วงมาหลาย กัลปวสาน มาถึงการสุดท้ายนี้เราได้เกิดเป็นพระธิดาของพระราชาสุทโธทนะในกรุงกบิลพัส ตระกูลนั้นได้เห็นเรามีรูปกายสวยงามเกิดความรื่นเริงยินดี จึงตั้งชื่อให้เราว่านางนันทาเราเป็นหญิงดีเป็นหญิงประเสริฐ ต่อมาเราก็ได้ชื่ออีกว่านางกัลยาณีเพราะสวยงามกว่าหญิงสาวทั้งปวงนอกจากพระนางยโสธราในเมืองนั้นแล้ว ไม่มีใครสวยงามเสมอเรา พระเจ้าพี่ของเราก็ได้เป็นผู้ล้ำเลิศในโลกทั้งสามเป็นองค์พระอรหันต์ไปแล้ว เราเป็นคฤหัสถ์อยู่แต่เพียงผู้เดียวโดยปราศจากพระมารดาพระมารดาได้สอนเราว่า เธอผู้ที่เกิดในตระกูลสากยะเป็นน้องหญิงของพระพุทธเจ้าเธอปราศจากพระนันทะแล้วเธอจะอยู่ในบ้านเรือนไปทำไมรูปกายนี้เป็นของมีความแก่เป็นที่สุดเป็นของที่รู้ทั่วกันว่าไม่สะอาดเป็นรังของโรคชีวิตมีแต่ความตายเป็นที่สุด รูปกายอันสวยงามของเธอนี้ถึงแม้ว่าเป็นที่รักใคร่พอใจของคนทั้งหลาย ประดับด้วยเครื่องประดับทั้งปวงทำให้เกิดความยินดีแก่ตระกูลโอกากราชก็ดีไม่ช้าความชราก็จะครอบงำเธอจะละบ้านเรือนออกไปประพฤติธรรมเถิดเราได้ฟังคำสอนของพระมารดาก็ออกบรรพชา แต่เรายังมีจิตโลเลรักใคร่อยู่ในรูปกายของตนพระมารดาได้สั่งสอนเราให้ไปฟังพระธรรมเทศนาแต่เราไม่ไปลำดับนั้น พระพุทธเจ้าผู้ประกอบด้วยพระมหากรุณาทรงเห็นว่า เรามัวเมาในรูปกายก็ได้ทรงเนรมิตให้เป็นหญิงที่สวยงามขึ้น เพื่อให้เราเกิดความเบื่อหน่ายร่างกายเราได้เห็นหญิงนั้นแล้วก็คิดขึ้นว่าการที่เราได้เห็นหญิงที่สวยงามเช่นนี้เป็นผลดีแก่เราเราได้กล่าวขึ้นว่าจงมาเถิดผู้สวยงามเธอต้องการสิ่งไรก็จงบอกแก่เราตระกูลชื่อโคตรของเธอว่าอย่างไรเธอจงบอกแก่เราถ้าเราเป็นที่รักของเธอ หญิงนั้นตอบว่าไม่ใช่เวลาที่จะพูดกันเสียแล้ว ท่านจงให้เราอาศัยอยู่ที่ตักของท่านอวัยวะทั้งหลายของเราดูเหมือนจะจมลงท่านจงให้เราวางศีรษะลงบนตักของท่านสักครู่หนึ่งเถิด ลำดับนั้นหญิงนั้นก็วางศีรษะลงบนตักของเราแล้วก็นอนลงก็มีสิ่งหนึ่งตกลงที่หน้าผากของหญิงนั้นพร้อมกับสิ่งนั้นตกถูกหน้าผาก ก็ได้มีต่อมเกิดขึ้นทั่วกายของหญิงนั้นต่อมทั้งหลายนั้นก็แตกมีหนองและก็โลหิตไหลออกร่างกายทั้งสิ้นของหญิงนั้นก็มีกลิ่นเหม็นเน่าแล้วขึ้นพองมีสีช้ำเลือดช้ำหนองหญิงนั้นมีตัวสั่นเทาเทาหมดความสุขสบาย ได้เสวยทุกขเวทนาได้ร้องรำพันอย่างน่ากรุณาว่าข้าพเจ้าถูกทุกข์ครอบงำแล้วจมอยู่ในทุกข์ใหญ่แล้วขอท่านสหายจงเป็นที่พึ่งของเราด้วยเถิดหน้าอันสวยงามของท่านอยู่ที่ไหนจมูกที่โด่งงามของท่านอยู่ที่ไหนริมฝีปากอันงดงามของท่านอยู่ที่ไหนสีกายของท่านซึ่งเปรียบดังดวงจันทร์อยู่ที่ไหน คิ้วอันงดงามของท่านอยู่ที่ไหนหูของท่านอันประดับด้วยดอกไม้อยู่ที่ไหนผิวพรรณอันวิปริตได้มาถึงท่านแล้ว จากนั้นไปก็เห็นมีอาการต่างๆที่แลเห็นมีทั้งกลิ่นเหม็น ท่านผู้มีลำตัวอ่อนแอนมีตะโพกผึ่งผายก็ได้กลายเป็นอย่างอื่นแล้วโอ๋หนอรูปกายนี้ไม่ยั่งยืนแท้รูปกายทั้งปวงนี้เป็นของมีกลิ่นบูดเน่าเป็นของน่ากลัว เป็นของน่าเกลียดดังป่าช้าเป็นของที่น่ายินดีของผู้โง่เขลา ลำดับนั้น ลำดับนั้นพระพุทธเจ้าผู้ประกอบด้วยพระมหากรุณาซึ่งเป็นพระเชษฐาของเราได้ทรงเห็นว่าเราสลด ก็ได้ตรัสสั่งว่านันทาเธอจงดูร่างกายซึ่งเป็นของกระสับกระส่ายเป็นซากศพ เป็นของบูดเน่าเป็นของที่ตั้งขึ้นด้วยร่างกระดูกเธอจงอบรมจิตในความไม่สวยงามแห่งรูปกาย รูปกายนี้เป็นอย่างไรรูปกายนั้นก็เป็นอย่างนั้น รูปกายนั้นเป็นอย่างไรรูปกายนี้ก็เป็นอย่างนั้นรูปกายนี้มีกลิ่นไม่ดีเป็นของบูดเน่าเป็นที่เพลิดเพลินของผู้โง่เขลาทั้งหลาย ผู้มีปัญญาทั้งหลายเล็งเห็นอย่างนี้แล้วก็ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนก็พิจารณาให้เกิดความเบื่อหน่ายด้วยปัญญาของตน ลำดับนั้นเราก็เกิดความสลดใจแล้วได้สำเร็จพระอรหันต์ในที่ยืนอยู่นั้นเรานั่งอยู่ในที่ใดๆ ก็เจริญฌานในที่นั้นๆพระพุทธองค์ทรงยินดีในคุณธรรมอันนี้ของเรา จึงได้ทรงตั้งเราไว้ในตำแหน่งอันเลิศเราได้เผากิเลสแล้วได้ถอนภพทั้งปวงแล้วได้สลัดเครื่องผูกเหมือนช้างสลัดปลอกแล้วไม่มีอาสวะแล้วการที่เราได้มาสู่สำนักพระพุทธเจ้านี้เป็นการมาดีแล้วเราได้สำเร็จวิชชาสามปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดอภิญญาหกแล้วได้กระทำตามคำสั่งสอนแล้วดังนี้ สิ้นเรื่องในเทศนากันนี้เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้สดับรับฟังด้วยเทอญ